เดี๋ยว ตุ๊บปุ้งตุ๊บปุ้งอยู่นะ เอาผมจะนั่งขายบนนี้แหละเอา อย่าลุกอย่าลุก นอนลงไป นอนลงเร็ว แม่นี้สองศาสตร์ครับ ดูหอมแก้มดู ดูหอมแก้ม เอ้ยจับแตงโมใส่ปาก เฮ้ยเดี๋ยวใช้วิชามารเอาแตงโม
อย่าลอย
ยาสาม
บอกเพื่อนด้วย
เบอร์แล้วเบอร์แล้วแต่ละคนเบอร์แล้ว แม่บุญหลานสวัสดีครับนาโนมีช็อตเด็ดไหมวันนี้ไม่มีครับเฮ้ยอะไร มีคนโทรสั่งออนไลน์เหรอ
บอ
จากประเทศนอกหรือเปล่า
สั่งจาก ทิ้งไรครับ
แต่ทิ้งไลน์ว่า
วันจันทร์ครับผม
โอเค เลื่อนสับปะรดเป็นวันจันทร์ นี่วันอะไรวะ ฮะนี่มีไว้ยัง
วันนี้วัน
พฤหัส
สบายดีสิ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ เฮ้ยดูครับช้างหมดแรงแล้วครับผม ช้างตัวนี้ผอมมากนะครับหมดแรงนอนแล้วครับ เออ
เออ
เอ็นดูมากเลยช้างหมดแรงแล้ว ลิ้นหมดแรงแล้วลิ้นช้างหมดแรงนอนแล้วนี่ ระวังลุกไม่ขึ้นนะไม่มีแรงลุกพี่น้องต้องอัด
เออ
อัดยากครับ
อัดหญ้าอัด
แตงโมครับ
แตงโมเข้าไปครับพี่น้อง
อัดยาของ
แม่ไปบุญได้
พี่บัวสั่งให้
ของพี่สิงห์ได้นะครับ
อัดหญ้าแตงโมเข้าไปครับอัดเข้าไปเลยครับเต็มคาราเบล
นาโนได้นะครับผม
นอนเลยนอนเลยรับเลย
ยาสองมัดหนึ่งร้อย
เออ
ซื้อหนึ่งแถมแม่อาลีสวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ยดูท้องสิ ไม่ไหวแล้วลุกไม่ขึ้นครับ
สั่งยาแม่ไปบุญได้นะครับ
ลุกไม่ขึ้นครับ
นอนลง รับเลย นอนเลย
ในอนาคตโตไปเนี่ยมีเต็มเต็มชุมเลย ออกลูกออกหลานมาเนาะเฮ้ยหัว แต่พี่บัวพี่ว่าพี่เริ่มแห้งนะดูไปแล้วนี่แห้งไหม
โอ้เสียบขึ้นเลย
บ่
เฮ้ยเกิบแน่นเกิบแน่น
เอาเวลาออกมาก็ประมาณนี้บ่
ตอนนั้นว่า ออกมาอยู่
เข้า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 
ตอนมาส่งอะไร
เข้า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 กันแล้วเข้ากันแล้วเข้ากันเข้าเข้าเข้า
เออตอนกลางคืนก็ไหล อากาศดีด้วยครับช่วงนี้
อันนี้ก็ไหลครับอา อาประจำคำว่าตัวแข็งโป๊เลยแต่แต่ว่าอาเขาว่านุ่ม แต่ว่ามันนี่แข็งโป๊เลย
คุณแม่อึ่งอึ่งจะนอนเวน
อันนั้นจะอัน
อึ่งนอนหลับแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วลุกขึ้นมาเคาะแล้วลุกขึ้นมาเคาะเคาะแตงโมกันแล้ว
ยาสองมัดหนึ่งร้อย
หนึ่ง
สองมัดหนึ่งร้อย
เคาะแล้วเคาะแล้วเคาะ เคาะกันเคาะกัน
สองมัดสองร้อย
หนึ่ง
หายแล้วครับโกงครับ
เอาละครับสองมาสองร้อยนะครับวันนี้
เอ อ สองมัดสองร้อยครับแพงไปหน้านะพี่น้อง ค่าน้ำมันแพง อึ่งชอบเป๊กคุณพี่เมย์บอกอึ่งนอนเลยลูก สวัสดีความสุขเพียงพี่น้ำตาลสวัสดีครับ ยาสองมัดหนึ่งร้อย
เริ่ม
แตงโมหนึ่งถาดหนึ่งร้อย
เดิน
เย้ เย้
มาอีกแล้วฝน
ฮะ
ไม่อีกเหรอ
ฝนตกเฉย
แมน
เออไม่เล่นเกิบ
เราตากอะไรไปบ้างวะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าอยู่ในในโลกไม่หล่อนเปียกไหมวะ
บ่เปียก
ไม่เปียกวะ
ฝนตกหนักก็บ่เปียก
เออไม่เปียกก็ไว้น่าจะสั่น
นอน รับตา
ยาสองมัดหนึ่งร้อย เออหลับจริงเว้ย โอ้งานมันมายากมันผูดเจอ ขนาดมันผูดมา ผูดนั่นผูดนี่ จะสู้ทิศครับอึ่งน่ารักครับ
เออ
อึ่งบอกเลขไหนลูกจะซื้อขนมให้กิน
ความฉลาดเนาะ
แม่แต้ว อึ่งเลขอะไรอึ่ง อึ่งเลขอะไร
ดีเขียนหรอก
ไหน เลขอย่างน้อยเขียนฟังแนมไปตีบอกเลยวะ แล้วก็มีคนจกดากเจนะเจเป็นไรวะเจวะ ช่วงนี้ อันนี้เลื่อนดูอะไรมึง เลื่อนดูออเดอร์
ออเดอร์
ฮะ
ออเดอร์
ตัวเลข
เลื่อนดูออเดอร์ เออ จ้าสองบาทหนึ่งร้อย สองบาทหนึ่งร้อย นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน ไอ้เจ้าคลิปนี้
เออฉลาดคักเนาะ
เออ
ครับคุณ
นอนสบายใจดู ควานสี่ห้าคน นอนให้เขาหยอกนะดู นะ หญิง อากาศนอนก่อน หนูง่วง แม่กิ่งแก้วคุณผู้หญิงหัว เลื่อนหาตัวเลขสิ ควานหัวบอกใครจะเหมาให้บัวเนาะ เออ ดู เฮ้ยเล็บแตกเลย ต้องไปขูดเล็บป่าวะ เดี๋ยว ตุ๊บปุ้งตุ๊บปุ้งอยู่นะ เอาผมจะนั่งขายบนนี้แหละเอา อย่าลุกอย่าลุก นอนลงไป นอนลงเร็ว นอนลงไป เออนอนลงไป อย่าลุก นี่ก่อน ลุกเหรอหาเรื่องเลยนี่ เออหาแล้วเอาขี่ขี่เลยขี่เลย มันมาเด้อความสุขเขียวมันมาเด้อว่าไอเดียหรืออะไรเดีย เดี๋ยวเหลือสามสิบเจ็ดนะโอ้ยเขาชิวแล้วเนี่ย เขาชิวแล้วไอ้ไอ้ลาแตงโมอ่ะ โอ้เหลือเก้าโอ้ชิวแล้วเหลือแปด เอ้ย ผีไทยมาสั่งแล้วครับ ยาสองมัดหนึ่งร้อย สองมัดหนึ่งร้อยซื้อหนึ่งแถม ซื้อหนึ่งแถม รักทุกคนจะเป็นเถื่อนน้อยใช่ครับผม
เคยเห็นในติ๊กต็อกแล้ว
เออ ติ๊กต็อกอ่ะ
มีคนหยอกดิ
ไอ้คนหยอกเออ
คนหยอกเหรอ
อ่ะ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 อ้าว
ไอ้ยายแสงหยอกกันแล้วยายแสงหยอก
ยาสองมัดหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งถุงหนึ่งร้อย
หนึ่ง
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
เหลือมะแตงเท่าไหร่
ขึ้นใจเหลือ เหลืออะไร
ขึ้นใจเหลือแปดค่ะ
ขึ้นใจเหลือแปด ลำพูนเหลือ อ้นเหลืออะไร
สองค่ะ
เหลือสองครับ คนที่ขายยังไม่หมดยืนเรียงกัน
ไก่
โนหอมแก้มใครก่อนช่วยซื้อหนึ่งพันแบ่งโนกินบ้างนะผม เย้ เอาเรียงเรียงมีสามคนมีสามคนเองอะ หัวดิหัวหัวดิหัว ยืมเรียงกันโนหอมแก้มใคร อย่าให้สองเจ้เชือกละเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้สองเจ้เชือกละห้าร้อยจากแม่นุ่นครับผมเย้ คนละเหมาแตง โมจากคุณแม่หนูดีครับผมเย้ ไม่เหมาแตงโมเดียกับ เดียกับอ้น
ก็แต่
ใช่ยากเชื่อไหม
แต่ว่าพี่นิกซื้อหนึ่งพัน พวกเธอต้องให้โนหอมลุกขึ้นดิหัว โนหอมก่อนคนเอาไปเลย เอาหัวใจ เอาโนหอมใครเอาไปเลย ตอนนี้ ฮะ สองถาดครับ แม่นี้สองถาดครับ ป้อนป้อนให้ดูหน่อยนะครับนะ ป้อนให้ดูหน่อยป้อนชื่อไปแล้วนะครับผม เหลือออเดอร์ใครใครที่ยังขายแตงโมไม่หมดไม่มี อันนั้นเหลือสามถุง พอดีแหละของพี่นิก เอาลุกขึ้นมาสิลูก
โบกหนึ่งเนี่ยนะ
อ่ะป้อนให้พี่หนูดีดูหน่อย คุณแม่สุชาขอบคุณมากนะครับคุณแม่นุ่น แล้วก็ เดี๋ยวยืนเรียงกันให้ความมาครบก่อน ให้โนหอมแก้มโนหอมแก้มใครเอาไปเลยออเดอร์หนึ่งพันคะแนน จากคุณพินิก ยืนเรียงกันเอาดูนะครับอ่ะป้อนเออป้อน หัวอย่าไล่เขาลูก เราจะลำ เอา เอาโนหอมแก้มโน เฮ้ยเดี๋ยว โนหอมแก้มโน โนหอมแก้มเอา เอ้ยตามแตงโมใส่ปาก เฮ้ยเดี๋ยวใช้วิชามารเอาแตงโม เอาป้อนป้อนก่อนป้อนก่อน ป้อนป้อนโนก่อน เออป้อนโนก่อนป้อนโนก่อนไม่ใช่คนลุมโนอ่ะ เอออย่างนี้ลูกโนคนน่ารัก
คะแนนค้างมา ให้น้องมิ้นอีกหนึ่งร้อยคะแนน่
นี หัวจุ๊บแก้มอ้วนสองข้างฟอดใหญ่ๆให้เราหน่อยเลยคิดถึงอ้วนเร็ว เร็วเฮ้ย
ถ้าโอนยอดที่ค้างทั้งหมดแล้วนะ
โอเคได้นะครับได้ครับคุณป้าขนมจีนครับ
ฝากโอนให้น้องด้วยนะคะ
ได้ครับผมรับทราบครับ
ฝากฝากโอนให้น้องมิ้น ให้น้องมิ้นด้วยหนึ่งพัน คะแนนตรงกะจะส่งซิปประทันยูจ้า น้องมิ้นน้องมิ้นนี่เหรอ
มิ้นไหมมิ้นนุ่นมิ้นมิ้นนุ่นมิ้นมิ้น
ไม่ไม่มีหาแต่ไทย
มิ้นที่ว่ากลัวหมาแล้วแบบไปพังของแล้วนั่น
ไทย
เอาแล้วช้างไปอยู่ไหนทุกวันนี้
ใช่อยู่บ้านหรือเปล่าต้องถาม
ต้องต้องให้เขาพันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ต้องตังค์แม่เขากันเลย
โอเค ตัวแจ้งแจ้งลูกพี่ด้วยนะ
ไม่อันนั้น
เขียนลงเลยนะเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
โอ
มิน พี่จะเป็นคน
้
ไลน์ไปหาเองเพราะว่าพี่มีเลขบัญชีน้องมินอยู่
โอเคอ้วนแกล้งพี่หัวอีกแล้วใช่ครับ ไอ้เหี้ยไทยกินไอ้ไอ้หอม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  กัดหัว โมกัดหัวนะครับเฮ้ยจะหมดไวอยู่พี่ว่านี่
เหลือเหลือเหลือกี่คนนะเหลือสามคนเนาะ
สุดท้ายแล้วครับ
สามคนพี่นิกบอกให้หารกันไงคนละครึ่งอ่ะ
เหลือสามคนครับเหลือสามคน
ไม่สามคนก็สามคนก็คนละสิบสองมัดอีกสี่มัดก็คือ